กลับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านอีกครั้งนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel BoonBoo Gaming นะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Valorant นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวแนะนำและวิธีการใช้ปืนที่โหดเกินราคาที่แสนถูกอย่างปืน Ares กันนะครับ ก่อนหน้านี้ได้ทำคลิปสอนเล่นพื้นฐาน และการแนะนำเทคนิคการยิงปืน และการเปรียบเทียบปืน Phantom กับ Vandal อย่างละเอียดไปเรียบร้อยแล้ว สามารถย้อนชมกันได้นะครับ มีลิงก์ไว้ที่ด้านล่างเลย หรือว่าจะจิ้มตัว i ที่มุมขวาบนก็ได้นะครับ และก็จะมีคลิปคอยอัปเดตมาให้เรื่อยๆเลยนะครับคุณผู้ชม กด subscribe channel นี้ไว้ เพื่อที่ได้รับข้อมูลข่าวสารเกม Valorant และกดกระดิ่ง เพื่อที่ได้รับทราบข้อมูลเกมนี้ก่อนใคร ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ขอนอกเรื่องสักนิดหนึ่งนะครับสำหรับ Ares ในจักรวาลอื่นที่ไม่ใช่ปืนเกม Valorant Ares ทรงเป็นเทพแห่งสงครามของกรีก เป็นหนึ่งใน 12 ของพระเจ้าโอลิมปัส และเป็นโอรสหรือว่าลูกชายของซูสและฮีรา ผมคิดว่าน้อยคนมากนะครับที่เป็นเกมเมอร์แล้วไม่รู้จักซูส นั่นก็คือเทพเจ้าสายฟ้าในตำนานกรีกนั่นเอง เป็นสัญลักษณ์ของความรุนแรงและสงคราม ไม่แน่ใจเหมือนกันว่านี่ใช่เหตุผลของผู้พัฒนาเกมที่ใช้ตั้งชื่อปืนนี้หรือเปล่านะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเรามาเริ่มรีวิวปืนกันเลย สำหรับปืน Ares จัดอยู่ในประเภท Heavy Gun หรือว่า LMG นั่นเอง หรือชื่อเต็มของ LMG ก็คือ Light Machine Gun ซึ่งปืน LMG เป็นปืนกลที่ลำกล้องยาวกว่า Assault Rifle ทั่วไป และบรรจุกระสุนได้มากกว่า และสามารถเคลื่อนย้ายหรือประทับยิง และถือได้โดยบุคคลเพียงคนเดียว ต่างกับ Assault Rifle ที่จำนวนกระสุนจะน้อยกว่า น้ำหนักน้อยกว่า และความคล่องตัวสูงกว่านะครับ สำหรับปืน Ares ราคาอยู่ที่ 1,600 เครดิตเพียงเท่านั้น ราคานี้ถือว่าถูกมากๆเลยนะครับ ด้วยราคาที่ถูกขนาดนี้ทำให้เราสามารถซื้อใช้ได้แทบทุกตา ต่อให้แพ้ทุกตาหรือว่าตายทุกตา ก็สามารถซื้อใช้ได้ตลอดเลยนะครับ ปืนนี้เป็นปืน Full Auto การลั่นกระสุนอยู่ที่ 10-13 นัดต่อวินาที ไม่ว่าจะขึ้น scope หรือไม่ก็ตาม และ scope อยู่ที่คูณ 1.25 เทียบเท่า Phantom หรือว่า Vandal และแน่นอนครับ การขึ้น scope ทำให้การดีดของปืนนี้นิ่งขึ้นอย่างแน่นอน สังเกตได้จากการยิงทั้งสองแบบเลย แต่ว่าข้อเสียของการขึ้น scope ปืนนี้ก็คือ เราจะเสียจังหวะในการเล็ง และวิสัยทัศน์บางส่วนไปนะครับ ดังนั้นเมื่อเจอศัตรูในระยะประชิดควรยิงแบบไม่ขึ้น scope ดีกว่าครับ และให้เราระวังวิสัยทัศน์ในระหว่างที่เราขึ้น scope ด้วยนะครับคุณผู้ชม ปืนนี้มี damage 2 ระยะ ระยะแรกไม่เกิน 30 เมตร ยิงลำตัว 10 ยิงหัว 72 และยิงขา 25 ระยะที่ 2 30-50 เมตร ยิงลำตัว 28 ยิงหัว 67 และยิงขา 23 แน่นอนครับ อย่างที่เราทราบกันดีว่าถ้าใส่เกราะ 50 และมี HP 100 เป็น 150 ต้องยิงหัวถึง 3 นัดถึงจะลงไปนอนนะครับ กระสุนบรรจุ 50 นัด และการเจาะกำแพงอยู่ในระดับที่สูง ซึ่งข้อนี้เป็นจุดแข็งของปืนนี้เลยนะครับ สามารถยิงเจาะกำแพง หรือว่ายิงเจาะศัตรูที่อยู่หลังกล่องได้สบายๆ ทีนี้เรามาดูการสเปรย์กันดีกว่าว่าเป็นยังไงกันบ้าง จะเห็นได้ว่ากระสุนจะนิ่งมากที่ 20 นัดแรก และแน่นอนครับ ด้วย damage ที่กล่าวมาข้างต้น ศัตรูลงไปนอนตั้งแต่นัดที่ 5 แล้วครับคุณผู้ชม ไม่ต้องรอให้ถึง 20 นัดด้วยซ้ำ และแน่นอนเมื่อเราขึ้น scope เป้าก็ยังนิ่งได้อีก แต่ว่าแน่นอนครับ ทั้งราคาถูก damage แรง ยิงรัว เป้านิ่ง ในร้ายต้องมีดีและในดีก็ต้องมีร้ายนะครับคุณผู้ชม ข้อเสียใหญ่ๆที่ควรระวังของการใช้ปืนนี้ก็คือ ปืนนี้เป็นปืนที่มีน้ำหนักมาก เวลาสับปืนจากมีดเป็นปืน หรือว่าการชักปืนหลังจากการ movement โดยใช้สกิลตัวละคร จะใช้เวลามากพอสมควรนะครับ ปืนนี้จึงไม่เหมาะกับตัวละครที่ต้องใช้ความคล่องตัวในการใช้สกิลสูง เช่น Jett หรือว่า Omen ที่ต้อง warp ไปตำแหน่งต่างๆนะครับ หลังจากการใช้สกิลจะควักปืนไม่ทันแล้วก็จะร่วงเอาได้นะครับ ปืนนี้จึงเหมาะกับการเล่นที่ค่อยๆแคมป์ค่อยๆเดิน หรือว่าเอาไว้สาดศัตรูที่อยู่หลังกำแพงตอนที่ศัตรูหลบอยู่หลังกำแพงดีกว่านะครับ บอกเลยปืนนี้เจาะกำแพงแรงมากนะครับคุณผู้ชม จบแล้วครับสำหรับการรีวิวปืน Ares ที่โหดเกินราคา ข้อมูลจะอัปเดตมาให้เรื่อยๆนะครับสำหรับเกม Valorant กด subscribe Channel นี้ไว้เพื่อที่จะได้ทราบข้อมูลข่าวสาร การอัปเดตหรือข้อมูลเกมใหม่ๆ และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ทราบข้อมูลนั้นก่อนใคร ขาดตกบกพร่องตรงไหน ศัพท์ไหนอ่านไม่ถูกต้อง ออกเสียงผิด ผมขออภัยมาไว้ณที่นี้ด้วย และสามารถเสริมติชมกันได้เต็มที่ เพราะนั่นก็หมายความว่าคุณผู้ชมจะได้รับข้อมูลที่ถูกต้องนะครับ ดีใจมากๆที่คุณผู้ชมชมมาถึงตรงนี้สำหรับวันนี้ ผมBoonBooเกมมิ่งขอกราบลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ